Like Nastya.
อ่า
เธออยากเป็นเจ้าหญิงไหม โทรและมาหาฉัน
ฮัลโหลหนูสนใจอยากเป็นเจ้าหญิงค่ะ
มานี่สิ
เร็วเข้า ว้าว ว้าว เฮ้ยชุดสวยๆเต็มเลย สวยอ่ะ
อือฮือฮือฮือไปตรงนั้น
ฮึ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 
แหวะเลือกสิจ๊ะ
อืมอืม
อันนี้ไหม
อืมอืม
อันนี้
อืมอืม
อันนี้
อันนี้แหละอันนี้แหละ
นั่งลงสิจ๊ะ
ลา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 
Ew. E.
Uh-oh.
เธอทำอะไรลงไปเนี่ยฮะ พอแล้วล่ะ เธอเป็นราพันเซลไม่ได้
อืม ออโรล่าน่าจะเหมาะ
ใส่ชุดนี้สิ
ว้าว จับฉันสิ จับฉันเลย เอ้ย
เฮ้ย ตื่นสิ ตื่นสิ ตื่น เฮ้ย ตื่นเร็ว ตื่นสิ ตื่น เฮ้ย ลองเป็นเบลดีกว่า
สวัสดีเบลเอง
<gasps> ปีศาจนี่
เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ย ยังไม่ได้เป็นสโนไวท์เลย
และในที่สุดเธอก็ได้เป็นเจ้าหญิง
อ๋อ หิวจังเลย อ่ะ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  เอ้ย ฮิฮิฮิ
เธอไม่มีทางเป็นเจ้าหญิงได้หรอก ออกไปจากร้านฉันเลยนะ
เพื่อนเพื่อนฟันน้ำน้ำหลุดหรือยัง ฉันหลุดไปสองซี่แล้ว อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย Next video. ไม่อยากเล่นคนเดียวเลย ไม่อยากเล่นกับเธอด้วย ไปเล่นกับพ่อดีกว่า พ่อคะ พ่อคะ พ่อคะ
อะไรกันล่ะฮะลูกรัก
ไปเล่นกันเถอะค่ะ นะคะคุณพ่อ
เล่นคนเดียวสิ หรือว่าหาเพื่อนเล่นด้วย
ฮึมก็ได้ ยำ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 เฮ้ยเฮ้ยฝนตกเฮ้ยเฮ้ยเปียกหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝนเฮ้ยกล่องเข้าไปอยู่ข้างในดีกว่า เฮ้ยฝนตกหนักเลยฉันไม่มีบ้านจะทำยังไงดีฮ่าฝนหยุดตกแล้ว หยุดนะ เฮ้ยหยุดนะ อันนี้ของฉัน เอาของฉันคืนมานะ เธอออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ บ้านอะไรสวยอย่างนี้เนี่ย ฉันเห็นนะ ฉันขอเป็นเพื่อนด้วยได้ไหม เป็นเพื่อนก็ได้ โอเค แปลกแปลก ฉันอยากเล่นด้วยจังเลยอะ ฉันขอเล่นให้ฉันเล่นบ้าง ไม่ อันนี้แทมโพลีนของฉัน อือฮึรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฮึม เฮ้ย รู้ไหมว่าฉันทำอะไรอ่าฮะ แป๊บหนึ่งนะ หนึ่งสองสาม ยาฮู ฮึมอันนั้นมันบ้านของฉันนะ เล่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 พอเลยเราไม่ใช่เพื่อนกัน ฮึมฉันดูวิดีโอเล่นดีกว่า เบ้ เบ้อย่าเบ้เบ้เบ้ อ้าว เธออีกแล้วเหรอ เอาคืนมานะของฉัน ของฉันเอามานี่ เอ้ยพอได้แล้ว ออกไป เบ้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  ทำยังไงเนี่ย ฉันไม่มีเพื่อนอีกแล้ว อ๋อรู้แล้ว ไปตีสนิทดีกว่า มาเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ทะเลาะกันอีกโอเคไหม มีเพื่อนนี่มันดีสุดๆเลย บ๊ายบาย Next video.
นาสยาซื้อขนมปังหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะ
ฮะ เกม ฮะ มีเกมเหรอเนี่ย
หวัดดี
รางวัลเต็มเลย
ถ้าทำลูกโป่งแตกเธอได้รางวัล
โอเค ขอลองหน่อย อืม ต้องไปซื้อขนมปัง ไม่เป็นไรลองครั้งเดียว เอาละนะ เย้
เก่งมาก เลือกรางวัลเล็กเลย
เอาอันนี้ค่ะ อันนี้ก็น่ารักอะต้องทำยังไงคะ
เกมนั้นต้องจ่ายสี่เหรียญ
หนึ่ง สอง สาม มีแค่สี่เหรียญเองอะโอเค เอาไปเลย
เธอต้องเลือกเป็ดสามตัว
อืม <gasps> นี่ค่ะลุง หนูได้รางวัลไหม
ไหนดูหน่อยสิ โอ้สิบ สิบอีกอัน และเก้า เอารางวัลใหญ่ได้เลย
เย้ หมีของหนู เล่นอีกรอบได้ไหม
เอาเงินมาสิ
หนูไม่มีเหรียญแล้วว่ะ
โอ้ ขอโทษที
ใช้เงินเล่นเกมหมดเลย จะบอกพ่อว่ายังไงดีเนี่ย
ขนมปังล่ะ
พ่อคะหนูใช้หมดเลยอ่ะ
<gasps> พ่ออยากจะเห็นว่าลูกเอาเงินไปจ่ายที่ไหนหมด อยู่ที่ไหนกันฮะอยู่ที่ไหนไปกันเถอะ
ทางโน้นค่ะทางโน้น
จะเถียงกันทำไม เล่นดีกว่า อ่าโอเค ฉันจะเล่น เย้ ดูสิพ่อได้เยอะแค่ไหน
เล่นอีกรอบได้ไหม
เล่นอีกกันเถอะ อืม เราแพ้แล้ว เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะเล่นอีก โอ้
พ่อคะลองอันนี้ดีกว่า
อืม เอาสิ โอ้
เอาแล้วนะ
พอได้แล้วเราจะเสียทุกอย่างไป เหลืออีกสองเหรียญเราจะเอาเงินกลับมา ได้เลยนี่ไงเล่นสิ เอาไปเลย
อ๋อ
อืม เข้าสิ เออ ตอนนี้แหละพวกเราจะต้องชนะแน่ มีเกมอะไรให้เล่นอีกไหมฮะ แน่นอนอยู่แล้ว นี่ไง ไปกันเถอะเราจะต้องชนะแน่ๆ
กลับบ้านเถอะพ่อกลับบ้านกันเถอะ
รอก่อนนะ รอก่อนรอก่อน
นะ
เอาสิ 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 เอาไปสามของลูก สามของพ่อ เล็งให้ดีๆนะ อืม นี่มันอะไรกันเนี่ย อืม
ฮึม
โอ้เงินเยอะจังเลย
พ่อลุงคนเดียวเลย
เป็นความผิดของเขา
ฮึม
โอ้ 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 เราเสียทุกอย่างเลย
เงินหมดเลยพวกเรา
<gasps> เราชนะ
แจ็คพอตเหรอ
ฮูเร่